สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมช่อง YouTube หนึ่งร้อยรถซิ่งนะครับผม นะครับ คลิปนี้นะครับผม ก็จะมาอัปเดตรถเกี่ยวข้าว DC หกแปด นะครับผม รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ นี่ครับ หลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมรายละเอียดนะครับ รอบตัวคันก่อนนะครับ ไปครับไปชมกันเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับปากสวยๆเลยนะครับผม ปากเดิมๆเลยนะครับผม เกลียวยังเป็นเกลียวเดิมอยู่นะครับผม ปากเดิมนะครับผม ยังไม่เคยอ่าปูเลสนะครับผม เดิมจากโรงงานเลยนะครับผมคันนี้ เดี๋ยวพาชมชุดคอนะครับผม นี่ครับ คอเดิมนะครับผม นี่ครับชมเกียร์นะครับผม เดี๋ยวพาชมช่วงล่างนะครับ นี่ครับช่วงล่างครับผม รูเลอร์เต็มนะครับผม เดี๋ยวพาชมชุดตู้นะครับ นี่ครับผมชุดตู้นะครับ ตะแกรงยังเป็นตะแกรงเดิมอยู่นะครับ ตะแกรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม นี่ครับคอทางเข้าครับผม ยังไม่ผุนะครับ รถเดิมนะครับผม ฝายังไม่ปูเลสนะครับ เดิมโรงงานจริงครับคันนี้ นี่ครับท่อส่งข้าวนะครับ สวยๆเลยนะครับ ฝาคงฝาครอบนะครับผม อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมเฟรมนะครับ เดี๋ยวชุดตู้นะครับ ถือว่าอยู่โอเคนะครับผม นี่ครับช่วงล่างนะครับ พาดูเฟรมครับผมเฟรมสวยๆนะครับผมไม่ผุนะครับ ครับล้อไม่แบะนะครับ รถคันนี้ปีห้าห้าครับผม เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ นี่ครับชุดตู้ชุดอะไร มอเตอร์สวิงใช้งานได้ปกติครับผม นี่ครับ ฝนตกบ่อยครับ นี่ครับตู้ ดูช่วงล่างอีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับช่วงล่างนะครับ ดูครับทุกคนเฟรมสวยมากเลยครับ ท่านไหนที่กำลังหาอยู่ครับผม ไว้ใช้งานนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สอง แปดนะครับ เดี๋ยวพาชมข้างบนนะครับ นี่ครับ ข้างบนนะครับถือว่าสภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ ฝาตู้มี อ่า นี่ครับตามอายุการใช้งานนะครับ เดิมๆเลยครับผม เบาะเป็นเบาะซิ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ ฝาโครงฝาครอบอยู่ครบนะครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ เครื่องนี้ เดี๋ยวผม ลองสตาร์ทให้ดูครับ นี่ครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ปากคอครับ เครื่องนิ่มมากนะครับผม อ่ารุ่นนี้เป็น นิ้วสปริงครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นนิ้วสปริงครับผม ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับรถเกี่ยวข้าว ท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะครับผมมองหาไว้ใช้การใช้งานนะครับ ก็ ราคาอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม โทรมาต่อรองได้ครับ คุยกันได้นะครับผม หรือว่าจะให้ผม ตกแต่งเพิ่มนะครับผม ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผม โทรมาคุยกันได้ครับ ไม่ว่าจะให้ ปูปาก เปลี่ยนเป็นเกลียวดันให้ครับผม หรือว่าให้เช็คอะไรอีกเพิ่มเติมนะครับ โทรมาสอบถามได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด นะครับผม ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ครับผม ก็ฝากติดตามนะครับผมในช่องทาง YouTube นะครับ หนึ่งร้อยรถซิ่งครับผม มีรถเข้ามาใหม่ก็จะนำเสนอให้ ทุกคนได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ